สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาปลูกผักปังกันค่ะ ผักปังปลูกง่ายนิดเดียวเองค่ะเพื่อนๆ เราซื้อมาจากตลาดนะคะ เราก็เอากิ่งของเขาอะค่ะ เอาใบออกแล้วเอากิ่งของเขามาปักปักนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เห็นไหมพิงปลูกก็จะออกยอด แตกกอออกมาตามที่มันเป็นตุ่มๆนะคะ จะออกจะมียอดออกมาเราจะสังเกตเห็นเนาะ เนี่ยค่ะ ปลูกง่ายนิดเดียวไม่ต้องเพาะเมล็ดให้นานเนาะ แค่นี้ก็ได้แล้ว เห็นไหมคะ ผักปลังเขาไม่ค่อยชอบแดดจัดนะคะ เราควรเก็บไว้ในร่มรำไรค่ะ การดูแลก็ใส่ดินร่วน มูลงัว แล้วก็ดินที่เราใช้ผสมนะคะ พิงก็จะมีดินร่วนสองส่วน มูลงัวหนึ่งส่วน แล้วก็ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนค่ะ หรือเป็นดินเก่าดินอะไรก็ได้ แล้วก็เติมมูลงัวลงไปเพื่อเพิ่มสารอาหารให้เขาก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ พิงก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็คอยดูไปค่ะ ประโยชน์ของเขาก็มีเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวพิงจะเล่าให้ฟังว่าพิงเป็นโรคกระเพาะ แล้วพิงก็อาหารที่กินก็จะมีมีให้เลือกน้อยนะคะทุกคน ก็เลยปลูกผักอันนี้แหละไว้ แล้วพิงก็เอามาต้มกินน่ะ แบบว่าเอามาต้มแล้วก็กิน เพราะเขามีเมือกไง พอเขามีเมือก เมือกของเขานะน่าจะทำให้เราหายจากโรคกระเพาะนะคะ น่าจะรักษาแผลกระเพาะค่ะ เพราะว่าพิงก็กินกินบ่อยๆ แล้วก็ค่อนข้างจะดีขึ้นเนาะ แล้วก็กินพวกขมิ้นชัน แล้วก็อ่ากระเจี๊ยบเขียวก็ช่วยได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เนี่ยตอนนี้ก็จะได้เก็บแล้ว ปลูกง่ายนิดเดียวเอง นี่พิงก็จะเก็บเพราะว่าพิงอยากให้เขาเป็นพุ่ม เหมือนเขาจะเลื้อยนะคะ แต่ว่าเราไม่ให้เขาเลื้อยหรอก เราจะให้เขาเป็นพุ่ม จะได้เก็บใบเขามากินเนาะ ไม่ค่อยอยากได้ยอดเท่าไหร่ ถ้าเขาเป็นพุ่มมีใบใหญ่ๆเงี้ยก็จะโอเค ประโยชน์เขาอยู่ในใบเยอะ ส่วนการให้ปุ๋ยนะคะ พิงก็ไม่ค่อยจะให้เท่าไหร่หรอก แต่ว่านานๆให้ทีก็จะเป็นปุ๋ยมูลงัวที่เรา อ่า เราหมักไว้อะนะคะ การหมักมูลงัวก็มีนะคะที่พิงทำคลิปไว้ ก็ให้อาทิตย์ละครั้งหรือสองอาทิตย์ครั้งก็ได้ค่ะ เพราะเขาเป็นพืชที่ปลูกง่ายอยู่แล้วอะเนาะ มาลงแมลงก็ไม่ค่อยมา มาวนมาสนเท่าไหร่ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เคยโดนแดดแล้วเขาใบเหลืองค่ะ แดดจัดๆนะใบจะเหลืองเหลือง พิงก็เลยเอาเข้าร่มเนี่ย นี่ก็อยู่ในร่มลำไรก็กลับมางามเหมือนเดิม อันนี้คือเก็บหลายรอบแล้วนะคะ ปลูกแค่สองกระถางเอง แต่เก็บว่าได้เก็บหลายครั้งมาก ตัดแล้วก็ออกใหม่ ตัดแล้วก็ออกยอดให้เรามาเก็บใหม่ เอามาผัด เอามาแกง เอามาลวกจิ้มน้ำพริกได้หมดเลยค่ะ สารพัดเมนูเลยนะคะ พื้นที่น้อยๆก็ปลูกได้ พอได้เก็บในครัวเรือน พอไม่ได้ไปตลาดนะคะ เก็บมาทานได้เนาะ เนี่ย อันนี้ก็ได้แล้วเนี่ย นี่ก็เก็บมาหลายครั้งมากเลย ให้ปุ๋ยแค่อาทิตย์ละครั้งหรือสองอาทิตย์ครั้ง
ตัวเยอะเป็นพุ่มอย่างนี้ไว้นะคะ
ก็ได้เก็บตลอดแล้วค่ะ แล้วก็หมั่นตัดยอดเขาหน่อย แล้วก็ดูว่าเขาโดนแดดมากไหม หรือสังเกตใบเหลืองไหม ถ้าใบเหลืองเราก็เอาเข้าร่มแบบรำไรนะคะ เพราะเขาไม่ชอบแดดมาก นี่ค่ะ ไอพิงก็ถอน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพิงจะให้ดูนี่ พิงก็ถอนเอามานะคะ อันนี้พิงก็ปลูกอีก เนี่ย ก็พอได้เก็บอีกแล้วเนี่ยค่ะ คือไปตลาดมาหรืออะไรก็ตาม เราก็เอายอด เอา เอายอดเขา เอากิ่งเขามาปัก อันนี้ก็เนี่ย พิงก็เพิ่งปลูกก็ออกละ นี่ค่ะ พื้นที่น้อยก็สามารถปลูกผักกินได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องพื้นที่เยอะแยะ มีกระถางมีอะไรก็ปลูกไว้ พอได้เก็บไว้ในบ้านครอบครัวเล็กๆ เนี่ยค่ะ วันนี้พิงก็เก็บมา โอเค วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูแค่นี้นะคะ ขอบคุณผู้ติดตามรับชมทุกท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตพวกนี้ให้ดูนะคะ ปลูกผักทุกวันค่ะ มีความสุขมาก